ทนายความกปปส.และคปท.เดินทางไปศาลอาญายื่นคัดค้านการออกหมายจับนายสุเทพเทือกสุบรรณพร้อมพวกและแกนนำคปท.โดยให้เหตุผลว่าผู้ต้องหาไม่มีพฤติกรรมหลบหนีล่าสุดศาลอาญานัดฟังคำสั่งออกหมายจับ 42 กปปส.วันที่ 14 พฤษภาคมไม่มีชื่อนายสุเทพเพราะมีหมายจับก่อนหน้านี้ นายสมชายอุปรดีน้าเขยของน้องฟ้าเด็กหญิงวัย 13 ปีสารภาพเป็นคนฆ่าข่มขืนหลานสาวและร่วมกับภรรยาโยนศพทิ้งร่องสวนมะพร้าวข้างกำแพงโรงงานยอมรับก่อเหตุเพราะเมาสุรา ฝนตกหนักลมกระโชกแรงพัดสำนักงานอบจ.ต้นไม้ริมรั้วโค่นทับรถยนต์เสียหายข้าราชการตื่นตกใจนายกอบจ.ต้องประกาศอพยพออกนอกพื้นที่ส่วนบ้านเรือนใกล้เคียงถูกลมพัดหลังคาปลิวว่อนไปกว่า 10 หลัง
สนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ต C&E